รถอีโคคาร์ที่คุ้มค่าน่าใช้ต้องเป็นรุ่นนี้ครับ
Mazda2 1.3 SP Sport ปี 2020 ครับ รถมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอด ออปชั่นจัดเต็ม ไฟ LED กล้องมองรอบคันมี เซ็นเซอร์รอบคันก็มีนะจ๊ะ ไมล์น้อย หาอยู่ต้องห้ามพลาดครับ ทางเต็นท์จัดให้ในราคาพิเศษเช่นเคย ล้อแม็กเดิมขอบ 15 หล่อเหลาสุดๆ เปิดห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร เกียร์ออโต้ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ประหยัดน้ำมัน ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางไม่พอสามารถพับเบาะหลังเพิ่มพื้นที่ได้นะครับ เปิดภายในให้ชมครับ ภายในดำดีไซน์สปอร์ต เบาะหนังกว้างขวางนั่งสบายทุกที่นั่งแน่นอน กระจกไฟฟ้า 4 บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ออปชั่นจัดเต็มจริงครับคันนี้ พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift ไมล์น้อย 78,000 กิโลเมตรแท้ๆครับ จอวิทยุเดิม FM Bluetooth ได้ มีกล้องมองรอบคันด้วยนะครับ ระบบ Air Auto ครับ เปิดทีเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน ปุ่ม Push Start ครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่เป็นโหมดสปอร์ตได้นะครับ ปุ่มต่างๆใช้งานได้ปกติครับผม พิเศษครับสำหรับ Mazda 2 ตัวจบคันนี้ 349,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ สนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนๆ ของดีมีคันเดียวเช่นเคย สวัสดีครับ